มาครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ อ่า เรียกว่าไง คือ ไม่ใช่ตั้งค่าในเกมครับ คือ ทำให้ฟีฟ่าเนี่ย จากแหลก อันนี้เวอร์ชันแหลกมาก ถ้าแหลกนิดๆหน่อยๆก็ ก็ลองลองทำดูเผื่อจะหาย แต่นี้ผมเคยแบบแหลกหนักมาก แล้วก็ลองทำทำดูแล้วมันเออมันหาย ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะ ก็โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก็เนี่ยทำตามเลยครับ จะไม่อธิบายละ อ่า นี่ ดูตามจะทำช้าๆ อ่า เซต แล้วนี่ครับ กดกดไอ้ตรงนี้ memory ให้มันขึ้นมาให้มันเยอะได้ที่สุดนะ อย่างอันเนี้ย หาโปรแกรมนี้เลย อ่า เนี่ยครับ ที่ตรง อ่า ตรงนี้มันเขียนว่า hot host pro อะไรสักอย่างเนี่ย เนี่ยจำอันนี้ไว้เลย มันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ถึงแสน หรือไม่ก็ แปดหมื่น อะไรเงี้ย เรากดตรงนี้แล้ว end post ไปเลย ไม่ใช่ end post ดิ เออ ช่างมัน อ่า อ่า พอเรา end post ไอ้สักครู่เมื่อกี้ไปแล้ว ก็ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีกอะ ให้เรา ทำอย่างนี้สักอีกสองครั้งนะ ให้มันครบสามครั้ง แล้วมันจะหายไปเลยฮะ แต่ทำอย่างนั้นก็ ก็ไม่น่าเป็นผลเสียอะไรกับกับคอมพิวเตอร์ ก็แค่ อ่า จริงๆไอ้ไอ้แท็บข้างล่างเนี้ยมันจะไม่สวย จะเป็นเหมือนแบบ เหมือน Windows เอ็กซ์ พี อะไรประมาณเนี้ย แล้วแต่คนตั้งไว้ ก็มันก็กินสเปคน้อยลง ถ้าเปิดปิดคอมใหม่มันก็กลับมาแล้วครับ ไอ้แท็บสวยๆอะไรอย่างนี้ ก็ลองทำ อ่า ตอนแรกก็ว่าจะ อ่า เทสให้ดูสัก สัก สักเกมหนึ่ง แต่ว่าอันนี้อัด อัดโปรแกรมแฟบไปด้วย มันก็จะแหลกครับ ก็เดี๋ยวลองไปทำดูเอาเองแล้วกัน ถ้าได้ก็ เมนเข้ามาใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ ก็ไม่เป็นไรอะ <laughs> เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันครับ